โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง Earth and Im Channel อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ Fucking Friday Night กันนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาแข่งกับเพื่อนผมคนนี้เลย น้องปอยนะครับ คนนี้ โอเคครับ ทุกคนเพลงเต็มเลยครับ โอ้โหทุกคน ผมทนไม่ไหวกับเสียงเพลงจริงๆ เพื่อนผมก็เล่นเก่งอยู่นะครับ เขาเล่นเพลง Bad Apple ดู point เขาสิครับ แต่ผมได้ point เยอะกว่าเขานะครับ โอ้คนนี้เขาปิโก้แต่เขาใช้เพลงมัมนะครับ แล้วผมจะรอแข่งกับเพื่อนผมคนนี้นะครับ XD น้องปอย แล้วโจเฟนให้ดีกว่า ผมจะเต้นนะกว่าเขาจะร้องเพลงเสร็จนะครับ เอาทำไมไม่กดกัน เอา อู้ XD น้องปอยมาแข่งด้วยกันเร็ว มานี่ มา เขาไม่ยอมแข่งกับผมมาทุกคน ขอให้นี่แพ้ครับ อุ้ยเขามีเดธโน้ต ไม่ใช่ละ อู้วิตตี้ วิตตี้เล่นเพลง Bad Apple นะครับทุกคน โหถึงเวลาสแปม จังหวะนี้ผมก็เขย่าเมาส์ตามไปด้วยนะครับ
流れてく時の中でも気だるさのほらぐるぐる回って私から離れる心も見えないわ。そう知らない自分から動くこともなく時の隙間に流され続けて知らないわ。
มันมากครับตอนนี้
周りのことなど私は
อ๋อเขาไม่ใช่วิตตี้ครับเขาคือคลาวครับ ทุกคน Bad Apple เพลงที่ epic ที่สุดในโลก อุ้ย โทษทีครับโอ้คนนี้เขาก็แข่ง เอ้ยแข่งเพลงของพราวครับ
私はいるの、今切ないの、今悲しいの、自分のことも
หัวหลุด
ないまま
ทุกคนดู คนนี้สิครับเขาหัวหลุด
だけよ。
แล้ว XD น้องปอยของเราก็
ないわ
อีพิกมากครับตอนนี้เขากำลังร้องเพลง
もし変われるのなら白になる。
สู้ๆเอ๊ พอเขาเห็นผมแล้วเขาก็พิมพ์เลย โอ้ยโอ้ย วันนี้ น้องปอย โอ้ย วันนี้เราจะมาแข่งกับไอ้นี่นะครับอุ้ยไรนี่มันก็มาแย่งเวทีวันนี้ มาข้างบนนะนี่น้องปอย ไปจองเลยจองตำแหน่ง ทำไมมันกดยากกดเย็นจังเลย โอเค เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเลือกนะครับ ถ้าให้เราเขาจะเลือกเพลง Bad Apple นะครับทุกคน ปิดช่องแชทอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลย
3, 2, 1, go!
อุ้ยทุกคนเพลงที่ผมชอบนะด้วย one two three นี่ผมพยายามไม่สแปมแล้วเนี่ยครับ ทุกคนเพลงมันมากเลย เพลงที่ผมชอบมากเลยครับ ที่ เมื่อกี้กดพร้อมกันครับทุกคน สวยแล้วครับทุกคนแต่มันก็ง่ายอยู่นะครับ โอ้ทุกคนเมื่อกี้มีใครเห็นบ้างครับ โอ้ สแปมดีกว่าทุกคนผมทนไม่ไหวแล้ว แล้วผมลืมกดลูกศร อุ้ยคนเพลงใกล้ผมชนะเขา ผมชนะเพื่อนผมหนึ่งตั้งแล้วทุกคน เพื่อน เพื่อนเพื่อนแบบเพื่อน เพื่อนเพื่อน เพื่อนแบบเพื่อน เพื่อนอย่าแข่งอ่ะ อย่าแข่งอ่ะ ไม่ดีกว่าทุกคนผมจะเอา overhead mode hard ให้เขา Two, one, go โอ้แค่เริ่มมาก็คะแนนลดแล้วครับ Overhead เป็นเพลงที่ง่ายที่สุดครับ เอาไอ้ ทุกคนเขาสแปมครับ ครับผมปั๊บพี่ปาลับ เพื่อนผมอยากให้แข่งกับคนนี้นะครับผมก็เลยยอมมาแข่งนะครับ เมื่อกี้ยากมากครับ เอ๊ะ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  ดูคะแนนผมเถอะครับ โอเคครับเพลงก็จบลงไปแล้ว อุ้ย ที่อัดคลิปมันบังพอยผม เออทุกคนแอคดีน้องปอยเขาไปแข่งกับคนนี้อยู่ เอ้ยเอ็กดีก็มาว่ะ เอ้ย มาหมดเลย มาหมดเลยทั้ง XD น้องปอยทั้ง XD มาหมดเลยครับจังหวะนี้ ทุกคนยังไม่รู้จักคนนี้ใช่ไหมครับ คนนี้ก็คือ เพื่อนที่โรงเรียนผมเหมือนกันแต่เขาอยู่ป.2/1 นะครับ แล้ว ผมกับเขาก็รู้จักกันแล้วเราก็มาเล่น Roblox ด้วยกันตอนนี้เนี่ยนะครับ เอาพูดครับปูเพลงจบเลยทุกคน X GG อีกแล้วทำไมมันชอบพูด GG จังเลยเพื่อนผมที่ชอบพูดคำว่า GG ตลอดเลย พอแข่งกับใครแล้วชนะนี่ชอบพูดว่า GG ครับ เอียเอีย เออูเอียเอียเอีย คน เพื่อนผมอีกคนก็ไปปีนรถเล่นนะครับ เขากำลังหาคนแข่งแล้วเขาก็ไปที่ช็อปครับ แล้วเขาก็ซื้อของ กับเวตตี้หน้ายิ้ม แล้วก็พอเขาซื้อเสร็จแล้วเขาก็เดินมา แล้วเขาก็ออกจากเกม เอาเป็นว่าผมจะต้องไปเล่นกับเพื่อนอีกคนนึงของผมแล้วครับ ได้เปลี่ยนชื่อคลิปไปเลย เพลงง่าย คนนี้เขายังไม่ชินนะครับในการกด โตด อี มีคนชมผมว่าผมเก่ง ผมจะ ทำอะไรที่มันไม่น่าเบื่อรอแล้ว รอให้แบบมีคนมาแข่งกับผมนะครับ ปีนไปเรื่อยๆครับ ผมเป็นลิงอ้วนกำลังปีนต้นไม้อยู่ เวทีนี่เหรอ เอา อันนี้ มันจะได้เล่นสักทีไหมเนี่ยปีนี้ ตามมาดิเจ้าง่าง เอาเพลงอะไรจัดไปเลย โดนอีซี่ ไปเลยล้ม ไปเวอร์ทัสดีกว่า โอ้ทุกคน เพลงที่ผมเลือกไว้เลย easy จริงๆผมเลือกโหมด normal โค้ชผมลงไปเปิดช่องแชท ตอนนี้เพื่อนผมตายครับ ตายแน่ คน easy มาก ไม่ใช่คน easy ไม่ครับ หมวด normal ง่ายมากเลยครับ ทุกคน โน้ตนรกนั่นเองนะครับ เออเนี่ยเออ ตอนนี้เสียงแหลกมากเลยครับ เออทุกคนผมชนะผมเพราะฉันผมชนะเขาครับนี่ไง ไปดู point ก่อน โอ้ทุกคน point พอแล้ว ซื้อปิโก้ เอาไปจิโอมาครั้งนี้ผมจะเอาเพลงของปิโก้ ไปซื้อท่ายืนหน่อยมาละ เอาปิโก้หมด easy จัดให้เขาพอครับเขายังไม่ชิน ยังไม่ถนัด ผมเอาแบบ เพลงของปิโก้ให้ก่อนแบบเป็น easy ก่อนครับ เข้าจริง normal เปลี่ยนเป็น normal นี่ปิโก้มาแล้ว ทุกคนที่โอ้ยหมดเป็นหมื่นละ ดูดิครับ ไม่ใช่พอยครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดครับ ป๊าปีป๊าป๊าปีป๊าป๊าปีป๊าป๊าป๊า Easy คนง่ายมากเลยครับ ว่าผมปิโก้ตัวจริงไงผมมีปืน เป๊ะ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 ป๊าปีป๊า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 ไว้ โอเคครับ สำหรับวันนี้พอกันแค่นี้ก่อนครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย